ที่เขาไปต่างประเทศเขาอ้างกับพรรคพวกเพื่อนฝูงว่าไงรู้ไหมฮะ
ไปเลยไปทำไมฮะ
เจรจาธุรกิจฮะ
ผมมันมีธุรกิจด้วยเหรอฮะ
ไอ้เหี้ยไป
ครับ
ธุรกิจขายปูเค็ม
อ๋อ
มาโถไอ้สัตว์
เดี๋ยวคุณจะพงษ์ผมหาจุนเจิมเจอแล้ว
ฮะ
นี่ ไปแชทนี่เอามาให้ดูหน่อย คือที่เขาไปโพสต์ใน Facebook ฮะ
ฮะ
คือจุนเจิมเนี่ยไม่ใช่เพิ่งมาตอนนี้นะ
ฮะ
แต่ว่าก่อนหน้านู้นเนี่ยคุณ
มาตั้งนานแล้ว
จำได้ไหม73ราชนิกูล
ฮะ
นี่รู้ไหม
ที่ออกมาอยู่ที่ RCA กันนะ
นั่นแหละ
นี่ด้วยครับ
อืม
เนี่ยแล้วรู้ไหมนี่อยู่เบื้องหลังเงินทองนี่นะ
อืม
อันนี้อ่านดูดิ
นี่คนสนับสนุนหมดเลยเอาดูดิฮะเอาดูเลยอันนี้ของแท้
เรียนเพื่อนเพื่อนพี่พี่น้องๆครับ
เอาเลยครับจะเหี้ยหรือจะอะไรก็ดูกัน
การระดมกำลังตำรวจทั่วประเทศเข้ามาในกรุงเทพ อันเป็นเมืองหลวงและเป็นเมืองยุทธศาสตร์เอกด้านความมั่นคงของประเทศนั้นไม่มีรัฐบาลประเทศไหนในโลก เขาทำกัน ถึงแม้รัฐบาลจะมีอำนาจสั่งการในฐานะผู้ถืออำนาจอธิปไตยฝ่ายบริหารของรัฐ แต่ยังมีองค์กรรัฐอื่นที่ถือและใช้อำนาจอธิปไตยของชาติอีกเช่นกันนะเช่นศาลรัฐสภาองค์กรอิสระเหนือองค์กรอื่นใดยังมีสถาบันพระมหากษัตริย์ที่ถือดุลในดุลอำนาจอธิปไตยของชาติกองทัพทหาร ซึ่งดูแลรักษาความมั่นคงแห่งรัฐหรือชาติราษฎรจึงต้องตระหนักไว้ให้ดีการใช้กำลังตำรวจนับหลายหมื่นนายนั้นสมควรแก่เหตุหรือไม่นี่ตั้งเป็นคำถามมานะเคลื่อนย้ายกำลังพลนับหลายหมื่นนายนั้นสมควรแก่เหตุหรือไม่
เอา
การชุมนุมของพี่น้องกองทัพธรรมและกองทัพประชาชนมีประชาชนจำนวนหลักแค่หลักพันหรือว่ารัฐบาลมีจุดประสงค์อื่นหรือเป้าอื่นแทนคือเขาออกมาเขียนเนี่ยออกมาเพื่ออะไร
ไม่ถามว่าจุนเจิมเสือกอะไร
อืม
เป็นอะไรเหรอจุนเจิม เดี๋ยวขึ้นคำว่าหม่อมราชวงศ์แล้วเป็นอะไร
นั่นแหละสิ
อ่า
จุนเจิมเกี่ยวอะไรกับบ้านเมือง จุนเจิมเป็นใคร วันนี้ไปดูทีมราชวิถีก่อนเถอะ ว่าเหี้ยที่เจ๊ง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 อยู่เนี่ยเอาตังค์ไปให้เขาแดกเถอะ ไม่ใช่จะมาทำเป็นแบบอยากจะรู้ว่าจุนเจิม จะทำอะไรจะล้มอะไร
อืม
แล้วก็อ้างเอาสถาบันมาทำอะไร
อืม
อยากรู้จริงๆจุนเจิม อายุก็เยอะ เป็นถึงหม่อมราชวงศ์พอกันเลยกับสุขุมพันธ์
อืม
วันนี้เอาไอ้เหี้ยเอาน้ำเอาท่าเอาอะไรเหี้ยแล้วมาเลี้ยงโจร
อืม
เหมือนกับจุนเจิมวันนี้เอาโจรเข้ามา แล้วก็ไปอ้างสถาบันให้ทหารออกมา
อืม
ถามก่อน มึงเป็นคนไทยกันหรือเปล่าเนี่ย มึงทำอย่างนี้เพื่ออะไร นี่เราเป็นสมัยก่อนคนพวกนี้นะ
อ่ะ
ไอ้เหี้ยเขาประหารเจ็ดชั่วโคตรหมดแล้ว
อืม
ไอ้สัตว์
ไม่แล้วที่เขาเขียนต่อไปนี่นะ บอกถามรัฐบาลว่ากำลังใช้กำลังตำรวจมาข่มขู่คุกคามและสกัดกั้นองค์กรอิสระ
เขาข่มขู่อะไร
ครับ
ในที่ใช้อำนาจในอธิปไตยหรือเปล่า
อ่า
เขาว่างั้นนะฮะ
อ่า
อย่างเช่นศาลรัฐสภาเนี่ยที่เขาถามกันเนี่ยนะฮะ
อืม
บอกท่านอาจจะเสียสัตย์ปฏิญาณเสียสัตย์ปฏิญาณที่ให้ไว้แก่พระประมุขแห่งรัฐ
อืม
หรือสถาบันพระมหากษัตริย์ก็เป็นไปได้
อ่า
ลงชื่อจุดเจิมฮะ
อืม
ก็เมื่อวานนี้เฉลยไงเจเจ
คุณเพอเจอร์อะไรหรือเปล่า
บ้าเปล่า
วันนี้บ้านเมืองเขาเปลี่ยนแปลงกันปกครอง
มึงบ้าเปล่าเนี่ย
อ่า
มีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข
เขาก็รู้กันอยู่ทั้งประเทศ
ที่ ยึดเหนี่ยวดวงใจของคนไทยทั้งชาติ
ครับ
แต่วันนี้คุณกำลังดึงสถาบันพระมหากษัตริย์มาให้มาทะเลาะกับประชาชน
ไปเกี่ยวอะไรการเมืองเขาเล่นด้วยแก้กันใน้สภา
โอ ครับ
อืม
แต่เหี้ยไม่ได้แก้จุนเจิมเป็นใคร
อืม
จุนเจิมแน่จริงลงนี่ตั้งพรรคการเมืองได้ไอ้เหี้ย
อ่า
ไม่ใช่มานั่งทำเหยงๆเหมือนกุ้ย
ไม่ทันแล้วฮะ
บะโถ ตั้งพรรคการเมือง
<laughs> ไม่ทันละ
นี่ทำทีมฟุตบอลราชวิถีเขาก็ฟ้องร้องกันชิบหาย
อืม
บะโถจะมาล้มรัฐบาล
อืม
ถุยไอ้เหี้ย
แม่ผมเลยไม่จบผู้กองปูเข็มเลยนะ <laughs> คือมีข่าวว่า
เอาต่อ
ปูเข็มเนี่ยไปตั้งแต่ <laughs> ผมต่อนะ
ครับครับ
แม่เกือบต่อไม่ติด มีข่าวว่า
ฮะ
ปูเข็มเนี่ย หนีออกนอกประเทศอะ
ฮะ
ตั้งแต่ต้นสัปดาห์ที่ผ่านมา
โอ้หนูไม่น่าไม่เห็นหน้ามันเลยช่วงนี้
มีข่าวอย่างเดียวที่เป็นประเด็นเดียวที่ปูเข็มต้องรีบเผ่นออกนอกประเทศนะ
ข่าวอะไรฮะ
กลัวติดโรคฮะ
ติดโรคอะไรฮะ
โรคเอกยุทธ์นะ
โอ้ โรคเอกยุทธ์
ครับ
เพราะไปป่วนตรงนู้นทีไปป่วนตรงนี้ที
อ้าวไปเหี้ยอ่ะ
ครับ ครับมีข่าว
ก็
เดี๋ยวถามก่อนไปประเทศไหน
ลือว่า เดี๋ยวสืบมาให้เดี๋ยวพรุ่งนี้สืบมาให้
ผมว่าปูเข็มน่าจะไป ประเทศที่มันน่าไปมากที่สุดเนี่ย
ลาวครับ
ไปประเทศพม่า
ลาวพม่า
ฮะ
เอ๊ะพม่าจะเอาไหม
ไม่เอาฮะ
ไม่รู้เขาบอกเขาไปเจรจาธุรกิจ
ธุรกิจนะ
เลยฮะ
ครับ
100 ล้านหรือ1,000 ล้าน
ปูเข็มอะ
ฮะ ไม่ฮะไอ้บุเข็มเขาไปทำเจรจาธุรกิจนะ
ปูเข็มส่งออก
คือจะสร้างขี้เปียกนะ
เอาขี้เปียกส่งออก
เอาขี้เปียกส่งออกให้พ่อมันนะ
เอา ต่อได้อีกหน่อยไหม
ต่อไป ใช่นะ
เอาประเด็นนี้ให้จบไปเลย
ครับ
นะว่ากรณีนี้เนี่ย ก็มีบุคคลท่านหนึ่งที่บอกเป็นนายพลสอเสือ
สอเสือ
บอกว่า ไปเกี่ยวข้องกับม็อบกองทัพประชาชนโค่นระบอบทักษิณ คือนายพลท่านนี้วันนี้เลยออกมาเลยฮะ
ใครฮะ
พลเอกสุรยุทธ์
เดี๋ยวว่าไงหลวง
เอาคือนายพลสอเสือเนี่ย
ตาไม่ถึงการ
คนก็เพ่งเล็งไปที่พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์
แน่นอนฮะไม่มีคนอื่นเลยครับ
คือเจ้าตัวก็เลยปฏิเสธ
ฮะ
โอ้ยนายพลสอเสือนี่มันเยอะคุณมาศักดิ์
เขาเรียกว่ากินปูร้อนท้อง หรือ